สวัสดีครับ ผมเบลอีสานบ้านๆครับ มื้อนี้ก็นะครับพาสาวอีสานมายามเบ็ดครับมื้อนี้สิถ่ายเองก็บ่ได้เฮ็ดขาตั้งกล้องหายจักสิไปถิ้มไว้ไสบุครับ ลองติดตามกันเบิ่งครับ อาจสิบ่รุ่งแหน่จักหน่อย สิบ่รุ่งปานใดอู้ยหนาวขนาดเลยว่ะโอ้ยแนวใส่เพิ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนกล้องบ่จับโฟกัสเอาไปบ่จับโฟกัสคือเก่า
อะไรเราเบ็ดนะ
นี่นี่ใส่ไว้นี่ล่ะใกล้ๆนี่ชึบยังอยู่เหมือนเดิม
หึ
เด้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 พุ่นพุ่นพุ่นติดแล้วติดแล้วนั่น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 โอ้ตัวบักใหญ่เลย
ป๊าดคือตัวใหญ่แหละ
ค่อยๆเอาขึ้นค่อยๆเอาขึ้น อย่ายกเด้อลากเอา
ปลาดุกหรือปลาคอ
ปลาคอเร็วๆเร็วๆลากลากขึ้นมา
ปลา เอ็งได
ลากขึ้นมา
ของเหอะ
เออลากขึ้นมา
อ้ายคือตัวใหญ่แหละ
<laughs> ตัวบักใหญ่เลยครับโอ้ยกโชว์ยกโชว์ดูโชว์ดู
จะอะไรวะนี่อ้า
นี่อ่ะครับโอ้มัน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 อ๋อโอ้ยบัว
พักไงอีหลี <laughs> ได้ระเบิดนะ
ปลดบ่ได้ปลดบ่ได้
โอ้โห
ปลดบ่ได้ดอกโอ้ปลดได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กินตื่นๆนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามาพี่เอามาพี่อย่าไปไว้ใกล้สระ
<laughs> ใหญ่โพด
โอ้ตัวบักใหญ่เลยปลดเป็นบ่อืม
เขาไม่อาให้หืออยู่ถ้าตัวนี้โพด
เบิดแล้วเด้เงียเอ้า
โอ้ย
แม่นี่บัว
แนวใส่
แนวใส่เพิ่นก็ได้ตัวเดียวเต็มบัวเลยครับ
ป๊าดโถ
มองนี่ตอนนี้เสียบไว้นี่บ่มีเงียใส่แล้วเงียเบิดอุ้ย
อุ้ยเอียงอุ้ยนึกว่าปลาเฮีย
ไฟ ทางพุ่นทางพุ่นนะครับลองติดตามกันต่อ
เดี๋ยวก็แซ่บละ
เบ็ดเบ็ดหกหลังนี่ละมั้งอันนั้น
บ่ติด
หลังนั้นบ่ติดอ้อหลังนั้นขาดตัวหั่นเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ต้องย่างมาก็ได้
หมดแล้วบ่ ลม
ท้ายนั่นล่ะโอ้ดวงเบ็ดหัก
ปลาตัวใหญ่นะ
โอ้ บ่หักครับ แต่ว่าบ่มีเหยื่อเสียบแล้ว
มันลูกมันเต็มเลย
เดี๋ยว เอาเขียดก่อน เสร็จละ อืม โอ้ ไปครับ ใช่ล่ะ มาพี่ก่อน โอ้ ไฟก็เบิด ยามไปจักหลังแล้ววะ เหยื่อเบิด สองหลัง ไปทางพี่ เหลืออีก
นี่ปลาไก่
เหลืออีกสองหลัง มาทางพี่ โอ้ย หญ้าปักขาอีหล่า โอ้ หลังนี้ก็หล่อน แย่ง แย่งมึงดู ป๊าด ปลาเข็งแหม
ปลาเต็มเลยข้างในน่ะข้างล่าง
โอ้ ปลาเข็ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปาดปาด
เออ ไป
ปาด
มามา เดี๋ยวจั่งเอา
ปาดลูกปลาเต็มเลย
แหลมปลาซิวตัวหั้น
ตายแล้ว
เฮ็ดจั่งใดสิมีเหยื่อเสียบอีกวะ
คุ้มไปเลย
อันนี้ยังยังคือเก่าอยู่ครับ
จากลังก่อน
จักหลังล่ะบุ เราใส่เราก็จำบ่ได้เดะ โอ้ อันนี้ก็หลุด
อิหยังของ
มันหลุด อยู่นั่นหลังหนึ่ง เฮ้ย หลังนี้ติดกบบ่วะ โอ้ บ่แม่น โอ้ กบใหญ่
อืม
โอ้ หลังนั้นก็หลุด เห็นบ่น่ะ
เห็น
กบกินกบ
เห็นได้คือเอา
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ฮะ
เบ็ดห้อยอยู่เทิงฟ้า
เอา
แสดงว่ากบมันลงมากิน เดี๋ยวมันสิมาติดหลังนี่ล่ะ
เอามันหลุดบ่น่ะ
หลุด
หลุดแล้วมันอยู่ซั่นติ
เออ กบมันมุดน้ำอยู่ตั่ว
เอา อุ้ยเต็มเลย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
มีตั้งหลายตัว
ใส่ เออ ไป
เหลือแม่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 เต็มเลย
ไป ขึ้นแล้ว ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปนะครับ
ได้ไป
พาสาวอีสานมายามเบ็ด ครับ ไว้ส่ำนี้เด้อครับ ใส่ๆมาเบิ่งมาชมก่อนดู อ้วนครับ ตัวเดียวเต็มบัวเลยครับ ไปเรา ลมซะเหลือเกิน โอ้ กบตัวใหญ่อีหลีวะ เฮ็ดจั่งใดสิได้มันวะ ครับผม สำหรับมื้อนี้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ สวัสดี เอ้ย จั่งใดก็ฝากกด กด Subscribe แหน่เด้อครับ ทาง YouTube Channel อีสานบ้านบ้านนะครับ หรือว่าสิทางแฟนเพจนะครับ อีสานบ้านบ้านคือกัน สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ